สาธิตไฟป่าแล้วน้องๆบอกว่าอยากให้ที่ปฏิ
มีน้ำหน่อยๆอ่า
ที่สำคัญที่สุด
เก้งสี่ขามีกี่ตัวล่ะ เพราะงั้นเก้งเอา
ครับ วันนี้เราดี
เอาก่อน
คุณพิพัฒน์เราดีใจนะที่มีเด็กนักเรียนจำนวนหลาย
ครับประมาณเลขสองขึ้นข้างหน้า
สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตลอดจนพลังประชาชนที่ร่วมอยู่ในณแห่งนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ได้โปรดให้เกียรติมาเป็นประธานในโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าในวันนี้ ครับสืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้กำหนดให้ทุกปีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันรณรงค์ โครงการให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า เนื่องจากในเดือนกุมภาพันธ์โดยการเสริมความรู้ความเข้าใจความร่วมมือ และความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ที่สี่และกรมที่ห้าฝ่ายทหารมาร่วมมือกันและสำนักงานบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรี ใน <coughs> วิข้อที่สองคือการจัดกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยหนึ่งการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานสังกัด สำนักบริหารพื้นที่ในวันนี้ มีวัตถุประสงค์ดังกล่าวคือ
นึกได้มาสร้างความตระหนัก แล้วก็ช่วยกันเป็น
สัตว์ป่าส่วนอุทยานแห่งชาติ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระบุรี สำนักจัดการทรัพยากร
บกสระบุรี ท่านรองผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดสระบุรี ท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย ท่านนายก องค์การพี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบ ก็จะเห็นได้ว่าการที่เรามาช่วยกันรณรงค์เพื่อลดควันพิษจากไฟป่านั้น นอกจากจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม เกิดประโยชน์ต่อชุมชน เกิด
นี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าตีฆ้องเพื่อเปิดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ป่าอันตรายระวังไว้เพื่อเมืองไทยเราป่าไม้ที่มีชีวิตอย่าได้คิดจุดไฟเผาเผาป่าเหมือนเผาเราจะพาเจ้าทั้ง
ดูแลไม่ให้เกิด ไฟป่าในพื้นที่ซึ่งจะมีผลกระทบต่อหน่วยงาน ทุกท่านจะต้องมาร่วมกันบูรณาการเพราะว่าขณะนี้ ได้รับแจ้งจากหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพราะฉะนั้น ชุดดับไฟชุดที่หนึ่งได้เริ่มเข้าไปนะที่เกิดเหตุแล้วครับ คือ ใช้ถังฉีดน้ำจำนวนสองใบไม้ตก สามใบนะครับ สามอันแล้วก็ ครอบหรืออาโก้สองอันนะครับ ช่วยนะครับบรรเทาความร้อนนะครับฉีดน้ำให้เป็นละอองเล็กๆนะครับ บรรเทาความร้อนให้พนักงานดีมากเลยครับดูจากภาพจำลองสถานการณ์แล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ อ่านี่ฮะ อบต.หนองปลาไหลนะครับได้เอาอยู่ เอาอยู่ไหมครับจากภาพที่เห็น อ่าสบายมากครับเพราะว่า
ใส่หน้ากากอย่าอย่าคิดว่าเอ้ยเขาไหว ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ตายทันทีมันไม่เห็นผลทันทีนอกจากมันอึดอัดนอกจากมันอึดอัดมันมันแสดงอาการว่าไม่ไหวก็ออกแต่แต่มันต้องต้องปลอดภัยก่อนตัวคนที่จะไป ช่วย ดับไฟป่าต้องต้องปลอดภัย ให้มากที่สุดสิ่งที่เรา ได้ซ้อมได้เรียนรู้ ก็เป็น เป็นการสร้างความชำนาญเป็นการสร้างความชำนาญเป็นการสะสมความชำนาญเพราะไอ้การซ้อมบ่อย การซ้อมบ่อย เวลาเจอเหตุการณ์จริงมันจะทำให้เราเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจมากขึ้น นะครับก็ก็ฝากไว้เพราะว่า การที่ เราไปช่วยดับไฟป่าเนี่ยมันช่วยทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจของพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดเศรษฐกิจของส่วนรวมช่วยในเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วและช่วยในเรื่องของสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนก็เป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์ต่อต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อพี่น้องประชาชน นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่มาร่วม มาร่วมฝึกซ้อมมาร่วม ซ้อมในวันนี้ก็คงทาง ทางทีมของ
แสนเหนื่อยล้า ทางข้างหน้ายังยาวไกล ก้าวเดินด้วยมุ่งมั่นจังหวัด สระบุรีของเรานะครับท่านถาวรพรหมมีชัยท่าน